จักรยานตัวนี้เป็นโมเดล M3i Lite แต่ว่าหน้าจอจะเป็นหน้าจอเหมือนกับ M3i ที่อยู่ที่มาลาเรียนาเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือไขควง4แฉกนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็ถ่านไฟฉาย 2A แบบนี้นะครับ 2 ก้อนเดี๋ยวพี่ช่างเริ่มได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็ถอดตัวน็อตออก
หนึ่งตัว
1ตัวนะครับ แค่ตัวเดียวนะครับผมตัวตรงกลาง
กดหน้าจอลงแล้วก็ดึงขึ้น
ถอดออกก็ต้อง
นี่มันเป็นเขี้ยว
มันจะเป็น
เห็นไหม
เขี้ยวติดอยู่นะครับให้เลื่อนลงขออีกทีนึงครับเมื่อกี้ไม่เห็น
ใช้ดึงลง
จะต้องเป็นการสไลด์ลงนะครับ ลองดูครับ
งัดขึ้นแล้วสไลด์ลง
ดึงขึ้นนิดนึงแล้วก็สไลด์ลงนะครับ ก็เปิดออกมาแล้วก็เปลี่ยนฐานด้านในแบบตรงนี้ได้เลยครับ
มันจะมีขั้วบอกอยู่ หน้าจอก็จะติด
หน้าจอก็จะติด ครับผมเราลองก่อนดูนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็
ใส่คืนก็ให้เขี้ยวนะครับ
เนี่ยครับด้านหลัง
ให้เขี้ยวมันเข้าไปในร่อง
ให้เขี้ยวเข้าไปในร่องแล้วก็ดันขึ้นเล็กน้อยนะครับ
ครับพอมันเข้าล็อกแล้วก็ใส่ขันน็อตคืนเหมือนเดิม
พอเข้าล็อต ก็ขันน็อตเข้านะครับ เรียบร้อยครับ